ก็มีข่าวดีกันรัวๆครับสำหรับทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลครับและตอนนี้ก็จะเป็นรางวัล London Football Award 2023 ครับก็ เป็นรางวัลยอดเยี่ยมนะครับเป็นเกียรติแก่บุคลากรสโมสรฟุตบอลที่อยู่ในกรุงลอนดอนได้มา4รางวัลสำหรับทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลก็จะมีหัวหน้าผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมนั่นคือ mikel arteta ผู้เล่นยอดเยี่ยมเป็นมาร์ตินโอเดการ์ดผู้เล่นดาวรุ่งยอดเยี่ยมครับก็มีบูกาโย่ ซาก้าผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมนั้นก็คืออารอน แรมส์เดลนะครับอาร์เตต้าก็ได้กล่าวขอบคุณสำหรับการสนับสนุนสำหรับความอดทนและหวังว่าเราจะตอบแทนอะไรบางอย่างแก่แฟนบอลได้ไหมก็น่าจะ ใกล้เคียงแล้วครับที่จะได้ตอบแทนส่วนรางวัลอื่นที่น่าสนใจก็มีสเปอร์ก็ได้เหมือนกันนะซอนฮึงมินก็ได้ประตูยอดเยี่ยมแห่งปีมาร์คโนเบิลของเวสต์แฮมครับก็เป็นรางวัลที่เรียกว่าผู้มีส่วนร่วมในวงการฟุตบอลลอนดอน แล้วก็กลุ่มแฟนบอลยอดเยี่ยมเขาให้เบรนท์ฟอร์ดนะครับเป็นรางวัลที่เรียกว่าขจัดความแตกแยกที่ดีที่สุดแห่งปีเป็นรางวัลที่ดีนะถือว่าเป็นรางวัลที่ขจัดความแตกแยกก็นี่ก็เป็นคร่าวๆครับเรื่องราวของอาร์เซนอลครับนอกจากนี้ยังมีข่าวดีแถมอีกนิดนึงนะกรานิต ชาก้าครับก็เตรียมจะต่อสัญญาใหม่กับอาร์เซนอลอีกด้วยก็ถือว่าเป็นข่าวดีรัวๆของอาร์เซนอลครับและนี่คือเรื่องราวของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลในคลิปนี้ประเด็นดีนาทีเดียว